หลายคนเคยเห็นความโหดร้ายของผมในสมัยที่ผมเป็นนักเรียน ผ่านเกมที่มีชื่อว่า Fight in a School ถ้าคุณคิดว่านั่นเป็นสิ่งที่โหดร้ายแล้วล่ะก็ <laughs> จงดูนี่เป็นขวัญตา คุณครูครับนายมาตลอดแอบกินโคลาในห้องเรียนเอ้ยไอหัวเบคอนแก อ้าวโดนครูห้องปกครองจับได้ว่าแอบกินขนมในคาบเรียนสุดท้ายตัวกูโดนกักขังหน่วงเหนี่ยวเป็นเวลาสามชั่วโมง โหดร้ายจังเลยคืองี้หลังจากที่ผมเล่นเกม Fight in a School ไปนะครับเมื่อหลายเดือนที่แล้วผมมองว่าเกมนั้นเป็นเกมที่สนุกมากๆถ้าให้อธิบาย gameplay ให้คุณลองจินตนาการนะครับเปลี่ยนโรงเรียนของคุณให้กลายเป็นระบบ Battle Royale แล้วเชิญชวนพี่ๆเพื่อนๆน้องๆในโรงเรียนของคุณตั้งแต่ม.ต้นจนถึงม.ปลายใส่เดี่ยวกันหน้าโรงเรียนแล้วเกมที่ผมกำลังจะเล่นดังต่อไปนี้เหมือนกับสิ่งที่ผมพูดเป๊ะ School Thugs ฉันมาแล้วเจ้าพวกทึมเคยได้ยินหรือเปล่านักเลงมาตลอดหมายถึงเออตัวกูมาให้เขากระทืบตลอดเอ้ยไม่เสียชื่อนักเลงหมดมึงมาเจอกับกูดีกว่าใส่เดี่ยวกันหนึ่งหนึ่งโอ้โหเอาว่ะมีการ headbutt เฮ้ยเกมนี้สุดยอดคุณผู้ชมเฮ้ยใจเย็นๆเพื่อนปึ๊บกด E แป๊บนึงนะกด C เฮ้ยเกมนี้มันทำยังไงอืม slam slam แป๊บนึงเกมนี้มัน E กระทืบได้หรือเปล่าวะมันบอกกด E เพื่อเป็นการกระทืบ รอก่อน no กูจะกำลังจะตายนี่ไงล่ะ slam กระทืบดิอย่างเงี้ยกระทืบเดี๋ยวแป๊บนึงนะเกมนี้กด F เพื่อเป็นการชิลโอเค F เพื่อเป็นการป้องกันแล้วแล้วแล้วนี่คืออะไรเนี่ยเก้าอี้ ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี โอเคมึงเจอกูเฮ้ยเฮ้ยมึงเจอกู ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี เป็นไงมาไหมกู ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี นะเว้ย ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี เจอกูหนุ่มน้อยเจอกูโอ้โหโอ้โหมึงเจอเก้าอี้กูดิเจอเก้าอี้กูเป็นไงเจ็บมือโอ๊ยโอ๊ยเฮ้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 ยหยุดหยุดกด C ฮึบ Suplex City กด E ทำไมผมกด E ไม่ได้วะ E เออนั่นแหละอืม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 เฮ้ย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 นั่นอะไรน่ะ Oh no oh oh my god what the นั่นตัวอะไรแกหยุดเดี๋ยวนี้ หยุดทำร้ายเพื่อนฉัน เจ็บปวดแย่ละในโรงเรียนฉันมีตัวประหลาดแบบนี้ด้วยเหรอเนี่ยอืมแม่งโดนยกพวกใส่แป๊บนึงผมจับเจ้าหมอนี่ suplex ได้ไหมโอ้ยโอ้ยตายกูตายแน่อย่างนี้กูตายแน่ No suplex มันไรเนี่ย มึงรอก่อนเถอะเจ้าตัวประหลาดแกทำร้ายเพื่อนฉัน แกโอเคแกรอดก็ได้กูไปละโหพระเจ้าช่วยว่าแต่นี่คืออะไรฮอทดอกในราคายี่สิบห้าบาท ผมมองว่าถ้าเรากินสิ่งนี้แล้วเออเลือดเราน่าจะเพิ่มนะครับเพราะฉะนั้นเราจะทำการแท็บเอาไว้ก่อนแต่ราคาแพงมากกูมีเงินแค่นี้เองเฮ้ยเดี๋ยวเจอกูตีโอตีโอโดนทุบเก้าอี้ทุบหน้า heavy hit ซ่าเป็นยังไงอะฮะ โดนท่าแบบรุนแรงรุนแรงแกน่ะไม่รอดละ โอเคโอเคคุณผู้ชมครับเขาไปเกิดใหม่แล้วจังหวะนี้ ไฟไหม้อ่ะสโลว์อืมอาวุธใหม่ผมมาแล้ว จังหวะนี้แหละเฮ้ย นี่เหรอวิธีการฟาร์มเงินโอเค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  คุณผู้ชมผมงงมาโดยตลอดเว้ยว่าไอ้ตู้ เอ ที เอ็ม นี่มันทำอะไรได้ แต่ว่ามันน่าจะเป็นวิธีการฟาร์มเงิน <gasps> นี่ไงใช่จริงๆด้วยโอ้พระเจ้า great job โอ้ไม่นะอย่าทะเลาะกันได้โปรดอย่าทะเลาะกันอย่าทะเลาะกันไม่ดีเลยไม่ดีเลยอย่าทะเลาะกันไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณผู้ชมเกมนี้มันเปลี่ยนสไตล์ได้ไหมผมมองว่าเกมนี้มันต้องเปลี่ยนสไตล์การต่อสู้ได้เว้ยห้องเปลี่ยนสไตล์การต่อสู้อยู่ตรงไหนฟะ ใช่ตรงนี้ไหม <gasps> นี่อะไรเนี่ยเนื้อยักษ์ no ผมต้องตัวใหญ่ก่อนแสดงว่าเกมเกมนี้มันทำให้เราตัวใหญ่ได้ผมไม่รู้เราต้องทำยังไงมันถึงจะตัวใหญ่แดกเยอะๆหรือเปล่าโอเคผมจะทำการซื้อ ทั้งสองอย่างเอาไว้ถ้าเรากินผมคิดว่ามันจะทำให้เราอ้วนเพิ่มมากขึ้น จากตอนนี้ผมผอมอยู่เดี๋ยวสักแป๊บเดี๋ยวคงอ้วนละเฮ้ยนี่ไงตัวเรามันพองออก คุณดูดิ มันค่อยๆอ้วนเว้ย เอาว่ะ ตัวกูกำลังจะเปลี่ยนไซส์เป็นรุ่นเฮฟวีเวทเฮ้ยนี่ไงเปลี่ยนสไตล์ตรงนี้ สไตล์ baddie ตบ baddie แก กูจะ พี วี พี กับมึงโอ้ยโอ้อ้าวอ้า ทำไมมันเจ็บปวดอย่างนี้เออนั่นแหละเพื่อนขอบคุณมากเจอเก้าอี้ ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี กระทืบมันเออเออเออดับไปเลยแม่งเอ้ยกูแค่กำลังจะเปลี่ยนสไตล์พวกมึงนี่นะเอาละ ฉันจะใช้สไตล์ baddie เอ้ยมันใช้ได้เลยเหรอวะ หรือหรือว่าผมควรจะเปลี่ยนสไตล์เป็น เอ็ม เอ็ม เอ นี่แหละ มึงเจอการต่อสู้แบบผสมผสาน Mixed Martial Art โอ้ God ตรงนี้ มีการแบบเปลี่ยนท่า suplex โอ้ ผมแม่งชอบท่านี้มาก Power Bomb มันรุนแรงมาก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่างน้อยๆเราก็ยังมีท่าสำหรับ เอ็ม เอ็ม เอ คุณผู้ชมเป็นท่า take down เปล่า ดูแล้วไม่ค่อยแรงเท่าไหร่เลยว่ะ มึงเจอกูหนุ่มน้อยนักมวยจาก ยู เอฟ ซี โอ้โหโอ้โอ้โดนกูต่อยต่อยเดี๋ยวผมขอดูท่าคิวก่อน โอ้โหเตะโคตรแรง ลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมา จับ take down take down เฮ้ย อย่าลอยอ้าวอ้าวอ้าว แม่งไอตัวนี้มัน size big jumbo มันมาหลอยกู คุณผู้ชมดูดูดูมันมาหลอยคิวกูไอเวรนี่ มึงเจอกูมึงเจอกู no โอ้ โดน suplex no ลุกขึ้นมาเดี๋ยวนี้จะทึม ฮึบอืมโดนถีบเข้าไปมึงมึงจบละจบละจบละอืมจบแล้วมึงจบแล้วเพื่อนมึงจบแล้ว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  Christmas wheel โอ้ ต้องใช้ candy หนึ่งร้อยในการสุ่ม นะครับบางทีมันมีการสุ่มได้แบบปืนไฟแล้วก็มีการสุ่มได้ท่าของนักมวยปล้ำด้วยว่ะ spin เลย ได้ไหม no stop คุณผู้หญิง เฮ้ยโอ้ แก แกบังอาจมากโอ้ เดี๋ยวก่อนเถอะเดี๋ยวก่อนรอกูแดกคุกกี้ก่อนรอกูแดกคุกกี้ก่อนคุณผู้หญิง คุณทำผมเจ็บแสบมากๆมานี่ จะทำอะไรนะเอ้ยเซอร์โอ้ยโอ้ยโอ้โอ้ no คุณผู้หญิงคนที่เขาแม่งเป็นงานแต่กูแบบ ยู เอฟ ซี นะเว้ยกู ยู เอฟ ซี นะ take down take down อืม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 เป็นยังไงล่ะฮะยอมแพ้ไปซะมับหนึ่งผมกด พี วี พี off ก่อนนะครับคือไอ้ตรงวิวตรงนี้มันล่อหน้าล่อตาผมซะเหลือเกินคือของหลายอย่างมันน่าใช้มาก <laughs> ขอแบบสักหนึ่งทีเถอะ ผมอยากรู้ว่าผมนั้นจะได้อะไร No ไม่เอาไม่เอาเงินหนึ่งพันสิจ้า อะไรอะไรอะไรจะทำอะไรกลัวปิด พี วี พี off หนุ่มน้อย หมุน Christmas spin แบบสามรอบเอา lightsaber Stop ผมอยากได้ lightsaber ถาวร Oh my god Fuck โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรอย่างน้อยๆผมก็ได้ปืนไฟมาถึงแม้ว่ามันนั้นจะใช้ได้เพียงแค่ครั้งเดียวอืมปืนไฟ โอ้โห โดนย่างทั้งเป็นตายคุณผู้หญิงทำอะไรโดนปืนไฟย่างทั้งเป็นนี่โดนย่างทั้งเป็นเลยแบบนี้ยืนมองเฉยๆเรียบร้อย ที่เหลือก็ได้เวลาเผด็จศึก <laughs> ขี้โกงไปไหนวะอ๋อเราสามารถดูไซส์จากตรงนี้ได้ โอเคโอเคคราวนี้ผมเคลียร์เอาจริงๆเรื่องน้ำหนักเนี่ยเราสามารถแก้ปัญหาด้วยการซื้อ game pass อันนี้ได้ <laughs> อ้าวว้าวตัวผมเองนี่ก็ดูดีเหมือนกันนะเนี่ย Hey guys it's me นายมาตลอดในเวอร์ชั่นที่เออน้ำหนักเพิ่มทันทีสองร้อยปอนด์มันจบแล้วฉันกำลังจะได้ก้อนเนื้อยักษ์ โอ้ my god เฮ้ยกูเดินติดเสาและนี่ นายจะขโมยชิ้นส่วนนี้ของฉันไปอย่างนั้นเหรอไม่ได้แกน่ะขโมยของฉันไปไม่ได้ห้องน้อเฮ้ยอยากจะลอง damage กับกูดูป่ะเพื่อนอืมโอ้โหเข้าไปโคตรน้อย คุณผู้ชม อันนี้เข้าไปโคตรน้อยเลยอะ แป๊บนึงนะผมสามารถจับอันนี้แล้วยกทุ่มได้ใช่ไหมโหยกได้ว่ะ นักมวยป้อม ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี เฮ้ยนายทำอะไรวะเนี่ยอืมโห damage ถือว่าเข้าไปรุนแรงเหมือนกันนะเอาจริงๆข้อดีของการที่คุณเป็นคนตัวใหญ่เฮ้ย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  แกทำอะไรฟะ ทำอะไรฮะอุ้ยอู้อู้โอ้ no โอ้ no ไม่ ลุกขึ้นเดี๋ยวนี้ แกน่ะ จะมาไฟกับฉันอย่างนั้นเหรอเจอกูด้วยเหรอเจอกู อืม slam ทีหนึ่งมึงเจอกู slam เจอ slam อืมไงนะมึงจะตายโอ้ยโอ้ยโอ้ยกูเนี่ยจะตายเหมือนกันละ หูหูมันรุนแรงรุนแรงรุนแรงมา มาเอาดิเอาดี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 เสียใจด้วยพี่รุ่นเฮฟวีเวทแล้วหนุ่มน้อย สู้พี่ไม่ได้หรอกสุดท้ายคุณผู้ชมผมอยากให้พวกคุณทุกคนนั้นจดจำผมในฐานะตำนานของโรงเรียนผู้ที่อยู่บนจุดสูงสุดของโรงเรียนที่โหดร้ายที่สุดชะตาชีวิตของเขาคือโดนอาจารย์ใหญ่ไล่ออกเก่งแต่ตัวแต่เรียนไม่ไหวนะครับโง่เป็นควายสุดท้ายเออติด F ทุกตัวโดนไล่ออกเลย gg